สวัสดีค่ะปาร์คฮเยจอง ผู้อำนวยการจาก My Drain by ฮเยจอง ผู้ดูแลผิวหน้าของเหล่าเซเลบริตี้ดาราดังในขณะนี้อยู่ค่ะ ในวันพิเศษแบบนี้ฉันก็มีเทคนิคพิเศษในการดูแลผิวหน้าด้วยตัวเองมาฝากค่ะ หลายคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ฉันมีเคล็ดลับการดูแลผิวให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดด้วยผลิตภัณฑ์อะโทมี่มาฝากค่ะ คือการใช้ Atomy Synergy Ampoule คู่กับ Atomy อี พี Skin Booster ค่ะ ดิฉันจะอธิบายให้ทุกคนฟังเองค่ะว่าการใช้ทั้งสองอย่างนี้คู่กันจะให้ผลลัพธ์ในการย้อนวัยยังไง ค่ะ ถ้าพูดถึงวิธีการใช้ Atomy อี พี Skin Booster แล้วล่ะก็ เราจะใช้หลังจากทาแอมพูจนทั่วใบหน้า จริงๆ แล้วฉันเห็นหลายๆ คนใช้เครื่องบนใบหน้าแบบนี้ แต่วันนี้ฉันจะขอแนะนำเคล็ดลับพิเศษในการดูแลผิวเพื่อวันพิเศษค่ะ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยก็คือการดูแลระบบน้ำเหลืองค่ะ ต่อมน้ำเหลืองจะอยู่บริเวณหลังใบหูทั้งสองข้างลงมาจนถึงบริเวณนี้ค่ะ ก็คือบริเวณไหปลาร้า จะคิดว่าเป็นท่อทางผ่านไปยังผิวหน้าก็ได้ค่ะ แล้วต่อมน้ำเหลืองยังทำหน้าที่ในการขับของเสียอีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าของเสียมารวมกันอยู่บริเวณนี้จนแน่นแล้วล่ะก็จะทำให้มันเอ่อล้นและย้อนกลับขึ้นไปค่ะ ทำให้หน้าของเราบวมและหมองคล้ำ และยังทำให้เกิดริ้วรอยบริเวณปากอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเราต้องนวดบริเวณต่อมน้ำเหลืองให้ดีจึงจะเห็นผลที่มีประสิทธิภาพนะคะ วันนี้เราจะมาสัมผัสความเปลี่ยนแปลงอย่างมหัศจรรย์ภายใน สี่ สัปดาห์กันค่ะ ด้วยการใช้ Atomy Synergy Ampoule คู่กับ Atomy อี พี Skin Booster ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเซตเครื่องไปที่โหมดให้ความร้อนค่ะ ไฟสีแดงนะคะ ฉันจะสาธิตให้ดูค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนมาที่โหมดให้ความร้อนแล้วนะคะ ฉันคิดว่าน่าจะมีหลายท่านที่ไม่เคยใช้แบบนี้มาก่อนแน่เลยค่ะ ดังนั้นฉันก็เลยอยากแนะนำให้ใช้โหมดให้ความร้อนก่อนค่ะ เพราะอะไรน่ะเหรอคะ เพราะว่าอุณหภูมิของผิวเราจะลดลงในขณะที่เรานวดหน้า จะกระตุ้นให้เลือดเกิดการหมุนเวียนและปรับอุณหภูมิให้กับผิวเราด้วยค่ะ และนั่นคือสิ่งที่ได้จากโหมดให้ความร้อนค่ะ ตอนนี้ฉันเริ่มทาโลชั่นก่อนนะคะ หากใครมีผลิตภัณฑ์ของ Atomy อยู่แล้วแล้วก็สามารถใช้บอดี้โลชั่นหรือบอดี้ครีมของ Atomy ได้เลยค่ะ จะเริ่มนวดเบาๆบริเวณต่อมน้ำเหลืองจากหลังใบหูก่อนนะคะ นวดให้เป็นวงกลมเหมือนเราวาดรูปค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆลากลงมาช้าๆจนถึงไหปลาร้าค่ะ ไม่จำเป็นต้องลากแรงๆนะคะ ให้ค่อยๆลากลงมาช้าๆก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกดไปแรงๆนะคะ ให้คิดอยู่ตลอดว่าต้องทำอย่างนุ่มนวล เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยล่ะค่ะ เราเรียกบริเวณนี้ว่าสะบักค่ะ เราใช้ความร้อนนวดผ่อนคลายในบริเวณนี้ได้ค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ทำอย่างเบามือเท่าที่จะทำได้แค่ลากเบาๆ คุณจะรู้สึกได้ถึงความผ่อนคลายค่ะ แล้วก็จะรู้สึกได้ว่าต่อมน้ำเหลืองเคลื่อนที่ด้วย ฉันขอแนะนำเคล็ดลับเพิ่มอีกหนึ่งข้อค่ะ เวลาที่เราไปร้านเครื่องสำอางเราจะเห็นคนสวมเสื้อคอลึกแบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงบริเวณนี้เราจะเรียกมันว่ารักแร้ค่ะ เราก็สามารถทา oil หรือบอดี้โลชั่นได้ค่ะ แล้วก็สามารถนวดปรับอุณหภูมิด้วยเครื่องแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือโหมดไฟสีฟ้าค่ะ เป็นขั้นตอนเพื่อการปรับสมดุลผิว ผิวของเราควรจะเต็มอุดมไปด้วยความชุ่มชื้นนะคะ ถ้ามีส่วนไหนที่รู้สึกว่าขาดความชุ่มชื้น เราก็สามารถใช้โหมดสีฟ้าเป็นตัวช่วยได้ค่ะ ขั้นตอนนี้คือ moisturizing ค่ะ ปกติทุกคนจะใช้แอมพูกันใช่ไหมคะ แค่หยดหยดหยดแอมพูลงบนใบหน้า แล้วก็ตบตบตบให้ซึมเข้าผิวแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่สำหรับวันที่พิเศษ ฉันอยากจะให้ใช้เยอะๆเลยค่ะ หยดให้ทั่วใบหน้าเลยละค่ะ หยดลงไปแบบนี้ค่ะ หยดให้ทั่วจนถึงหน้าผากเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ บริเวณต่อมน้ำเหลืองหลังใบหู ก็อย่าพลาดนะคะ หลังจากนั้นดูนะคะ ฉันจะบอกแนวเส้นกล้ามเนื้อของใบหน้าให้ฟังค่ะ ตั้งแต่บริเวณคางขึ้นไปจนถึงติ่งหู จากบริเวณมุมปากไปจนถึงกลางใบหู และจากบริเวณปลายจมูกไปจนถึงขมับ ขึ้นไปแบบนี้แบบนี้และแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับตรงกลางใบหน้าเลยค่ะ หลังจากที่ทาบริเวณหลังใบหูตรงต่อมน้ำเหลืองแล้วไล่ไปจนถึงไหปลาร้าก็พอแล้วค่ะ เราสามารถเริ่มขั้นตอนเติมความชุ่มชื้นโดยโหมดแสงสีฟ้านี้ได้เลยค่ะ เริ่มนวดเบาๆตรงจุดที่สำคัญบริเวณต่อมน้ำเหลืองหลังใบหู นวดขึ้นลงเบาๆไปจนถึงไหปลาร้าเลยค่ะ แล้วไปเริ่มที่คางกันค่ะ จากคางค่อยๆนวดไปแบบนี้จนสุดค่ะ แล้วก็เริ่มที่ริมฝีปาก นวดขึ้นไปจนถึงกลางใบหู และจากปลายจมูกนวดขึ้นไปจนถึงบริเวณขมับค่ะ จนสุดท้ายบริเวณหน้าผากให้นวดขึ้นไปแบบนี้ แนะนำนวดไปจนสุดขอบหน้าทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็นวดบริเวณต่อมน้ำเหลืองหลังใบหู ไปจนถึงไหปลาร้าอีกครั้งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่สามคือโหมดไฟสีขาวค่ะ เราจะใช้กับแอมพูหมายเลขหนึ่งและสามนะคะ แต่วันนี้ฉันจะขอใช้เพียงแอมพูหมายเลขสามในโหมดไฟสีขาวนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบบอกว่าหน้าของฉันดูหมองคล้ำ หรือเมลานินบนหน้าเยอะเกินไปแล้ว คุณสามารถใช้แอมพูหมายเลขหนึ่งหรือสามก็ได้นะคะในโหมดนี้ โหมดไฟสีขาวเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ ฉันอยากให้ลองตั้งใจฟังกันดูค่ะ เราสามารถหยดแอมพูลงตรงจุดที่เราต้องการดูแลได้เลยค่ะสำหรับดิฉันจะเน้นที่ตรงจุดนี้ค่ะ บริเวณใต้ตาให้ทาแบบนี้นะคะ ใช้เครื่องนวดจากบริเวณด้านในออกมาด้านนอก นวดเข้านวดออกแบบนี้ก็พอค่ะ จะพูดแบบนี้ก็ได้นะคะว่าเรามีเมลานินอยู่เยอะ จนสังเกตเห็นได้ชัด เราต้องทำขั้นตอนนี้ค่ะ และสำหรับคนที่มีเมลานินเยอะด้านข้าง รู้สึกว่าใบหน้าหมองคล้ำ ให้เริ่มด้วยการทาแอมพูหมายเลขสามแล้วก็ใช้เครื่องค่อยๆนวดขึ้นลงแบบนี้เลยค่ะ นวดแบบนี้นะคะ แต่มันจะใกล้หูเรามาก ให้นวดต่อไป จนถึงบริเวณต่อมน้ำเหลืองหลังใบหูทุกครั้ง แล้วไปจบที่ไหปลาร้าเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือ lifting ค่ะ หรือเรียกว่าโหมดไฟสีม่วงก็ได้ค่ะ เราจะใช้คู่กับแอมพูโกขวดนี้ค่ะ มีหลายๆคนที่อยากจะยกกระชับผิวบริเวณลำคอค่ะ เริ่มจากการหยดแอมพูลงไปที่บริเวณลำคอแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็คือบริเวณที่ต้องการเน้นย้ำ ซึ่งก็คือกรอบหน้า ส่วนนี้ก็หยดแอมพูลงไปเลยค่ะ แล้วคุณก็บอกอีกว่าไม่อยากให้มีร่องแก้มเลย ดังนั้นเราก็หยดลงไปเลยค่ะ ที่บริเวณร่องแก้ม ต่อไปเป็นส่วนของดวงตานะคะ ทาได้เลยค่ะ บริเวณริ้วรอยที่หน้าผากก็เหมือนกันค่ะ เวลาที่เราทาแอมพูให้ทาเหมือนกับว่าเรากำลังเติมเต็มส่วนที่เป็นร่องอยู่เลยค่ะ ถัดไปนะคะ เราจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดไฟสีม่วงค่ะ สำหรับริ้วรอยตรงลำคอนะคะ เราจะเริ่มจากด้านล่างค่ะ อย่าลืมนะคะว่าจะต้องใช้ส่วนหัวของเครื่องช่วยในการนวด นวดจากด้านข้างเบาๆ ยาวไปจนถึงด้านหลัง นวดอีกครั้ง ครั้งที่สองก็กดลงไปเบาๆ และอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็นวดไปบริเวณหลังใบหู แล้วก็ค่อยๆ นวดไล่ต่อมน้ำเหลืองลงมา ไปจนถึงไหปลาร้าค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของกรอบหน้าเรานะคะ ในส่วนของกรอบหน้าก็ให้นวดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ นวดขึ้นไปเลยค่ะ อีกครั้งนะคะ ลากขึ้นไปเลยค่ะ อีกสักหนึ่งรอบนะคะ นวดเหมือนเวลาเรารีดผ้าก็ได้ค่ะ ที่กดลงไปเบาๆ แล้วค่อยๆ นวดขึ้น แค่นี้ก็พอค่ะ ส่วนของร่องแก้มเราก็นวดแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะนวดจากร่องแก้มด้านในออกมาบริเวณโหนกแก้มวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นวดออกมาถึงโหนกแก้ม กดลงเบาๆ แล้วก็ยกขึ้นไปด้านบน ไม่ต้องกดแรงนะคะ แค่นวดเบาๆก็พอค่ะ ต่อไปคือรอยตีนกา ริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาลักษณะจะเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เราหัวเราะกันบ่อยใช่ไหมล่ะคะ ในส่วนนี้ก็ให้นวดเหมือนเวลาที่เรารีดผ้าได้เหมือนกันค่ะ ให้นวดเป็นเลขแปดนะคะ วนเป็นเลขแปด แต่ตอนที่วนขึ้นไปให้ออกแรงนิดนึงนะคะ เวลาที่นวดลงก็ให้ผ่อนแรงแค่นี้ก็พอค่ะ แล้วริ้วรอยบริเวณหน้าผากนะคะ คนสูงวัยส่วนใหญ่จะมีริ้วรอยตรงหน้าผากเป็นสามเส้นค่ะ ให้นวดออกด้านข้าง ออกแรงนวดไปด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นวดขึ้นไปแบบนี้ ตอนที่นวดขึ้นไปนะคะ ให้นวดขึ้นไปจนถึงเส้นผมเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ นวดเป็นวงกลมวงกลมวนๆมาจนถึงบริเวณต่อมน้ำเหลือง หลังใบหูเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ฉันมีเคล็ดลับอีกที่จะบอกทุกคนนะคะ มันจะดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเราสามารถคงอุณหภูมิบนใบหน้าให้ต่ำได้ เพราะนั่นหมายความว่าเรากำลังทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีค่ะ เวลาที่เราใช้ Absolute Cell Active Toner ใช้คู่กับสำลีนะคะ ควรเป็นสำลีเปียกค่ะ ฉันแค่เอาน้ำสะอาดมาเทใส่สำลีให้ชุ่ม แล้วแช่เอาไว้เฉยๆค่ะ ถ้าใช้โทนเนอร์บนสำลีเปียก มันจะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราใช้สำลีแห้ง เราก็จะต้องปั๊มโทนเนอร์ลงเยอะๆใช่ไหมล่ะคะ แต่ลองดูวิธีที่ฉันใช้สำลีเปียกดูนะคะ ปั๊มแค่ หนึ่งถึงสอง ปั๊มก็พอค่ะ โทนเนอร์จะซึมลงบนสำลีค่ะ แล้วนำสำลีอีกแผ่นมาประกบ และกดแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเอาไปวางตรงไหนคะ เมื่อกี้เรากังวลกับริ้วรอยกันมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ให้แปะลงไปเลยค่ะ บริเวณลำคอและร่องแก้ม และแน่นอนว่ารอยตีนกาด้วยค่ะ หรือแม้แต่หน้าผากแปะไปเลยค่ะ สำลีก็จะมีแผ่นหนาบ้างบางบ้างหรือขาดบ้าง เราสามารถใช้แผ่นบางๆแบบนี้เติมเต็มส่วนที่ขาดให้ทั่วใบหน้าได้เลยค่ะ การที่เรามาร์คไว้แบบนี้นะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ มันเป็นการป้องกันไม่ให้สิ่งอื่นเข้าสู่ชั้นผิวเรา แม้แต่อากาศก็จะไม่ผ่านเข้าไปค่ะ แล้วแอมพูที่เราเคยทาไว้ก็จะค่อยๆซึมลงไปค่ะ มันจะซึมซาบเข้าสู่ผิวเราได้ลงลึกกว่าเดิมอีกค่ะ ค่ะ ผ่านไปประมาณ ห้า นาทีแล้วนะคะ ตอนที่ดึงสำลีออกก็หยิบออกได้แบบสบายๆเลยค่ะ บนสำลีจะยังมีโทนเนอร์ที่เราใส่ลงไปเหลืออยู่ใช่ไหมคะ เราสามารถนำมาเช็ดบริเวณข้อศอก หรือว่าหัวไหล่ได้ค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับ ห้า นาทีกับการใช้โทนเนอร์ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งได้ลดอุณหภูมิบนใบหน้ากระตุ้นให้ต่อมน้ำเหลืองหมุนเวียนได้ดี รู้ไหมล่ะคะว่าวันต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะพบกับใบหน้าที่ยกกระชับขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ทุกคนคงอยากจะหยุดเวลาของผิวหน้าเอาไว้ใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้วิธี Absolute Cell Active Skin Care Set ทั้งชุดแล้วก็จะหยุดอายุของเซลล์ผิวไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะ Absolute Cell Active Skin Care Set ผ่านการรับรองจาก Dermatest ประเทศเยอรมนี และยังได้รับรางวัลจางยองชิวว่าเป็นเทคโนโลยีที่เยี่ยมที่สุดในวงการเครื่องสำอาง เพียงแค่เราใช้อย่างสม่ำเสมอก็เพียงพอแล้วค่ะ วิธีการใช้ของผู้เชี่ยวชาญแน่นอนว่าแตกต่างออกไปค่ะ ฉันจะมาบอกให้ทุกคนฟังนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือโทนเนอร์ค่ะ ฉันแนะนำให้เช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์ค่ะ จะทาบนใบหน้าเฉยๆก็ได้ค่ะ แต่ปั๊มโทนเนอร์ลงบนสำลีเพียงสองปั๊มค่ะ แล้วเช็ดตั้งแต่คางไปจนถึงหู ใบหน้าของพวกเราจะมีแนวกล้ามเนื้ออยู่ค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์ตามแนวของกล้ามเนื้อให้ดูนะคะ เริ่มจากคางไปยังหู จากริมฝีปากไปถึงกลางใบหู จากปลายจมูก ไปจนถึงโหนกแก้มค่ะ จากใต้ตาเช็ดขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไล่จากจมูกขึ้นไปข้างบนค่ะ ตรงหน้าผากก็เช็ดขึ้นเช็ดขึ้นค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆไล่ลง วนๆเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ ให้เช็ดบริเวณคอไล่ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ายังมีโทนเนอร์เหลืออยู่ก็เช็ดที่หูได้ค่ะ แล้วก็เช็ดลงมาจนถึงรักแร้ได้เลยค่ะ แล้วค่อยทิ้งนะคะ ดูนะคะ ปกติคนส่วนใหญ่จะชอบตบแบบนี้ค่ะ แต่แทนที่จะตบแบบนั้นให้แตะเบาๆแบบนี้แทนค่ะ แตะๆเหมือนเล่นเปียโนตามแนวเดิมเลยค่ะ ตามแนวกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆเลยค่ะ แตะให้ทั่วทั้งใบหน้าค่ะ มีหลายคนชอบถามว่าไม่เช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์ได้ไหมคะ โทนเนอร์เป็นตัวปรับสมดุลค่า พี เอช ของผิวค่ะ เป็นขั้นตอนพื้นฐานที่จะช่วยทำให้แอมพูหรือเซรั่มซึมลงบนผิวได้ง่ายขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ แอมพู แอมพูตัวนี้ฉันชอบมากเหมือนกันค่ะ เพราะเวลาเราปิดขวดแล้วมันปิดแบบสนิทมากเลยละค่ะ เวลาที่เราเปิดใช้ก็จะได้ปริมาณแอมพูที่พอเหมาะเลยละค่ะ สำหรับแอมพูนะคะ ควรจะใช้ในปริมาณพอเหมาะถึงจะให้ประสิทธิภาพดี เป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งชิ้นที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เวลาที่ใช้แอมพูหนึ่งหยด ให้ทาตั้งแต่บริเวณคอเป็นต้นไปโดยใช้นิ้วค่อยๆไล่ขึ้นค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเราใช้คู่กับเครื่อง จะทำให้แอมพูซึมเข้าผิวได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูวิธีทาแอมพูกันนะคะ ใช้แอมพูในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ ค่อยๆ แตะๆไปให้ทั่วใบหน้าแบบนี้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถใช้เครื่องนวดเพิ่มได้นะคะ และส่วนที่เหลืออยู่ก็ทาที่ลำคอค่ะ ทาจากคอขึ้นไปแล้วไล่ลงมาที่ไหปลาร้าค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่สามคือเซรั่มค่ะ ปั๊มออกมาเพียงสองปั๊มค่ะ หลังจากนั้นก็ทาเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นจากด้านบนก่อน ตอนที่ทาหลายคนมักจะทาไปรอบๆแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะ ฉันอยากให้ลองเปลี่ยนวิธีการทาดูนะคะ ด้วยการแต้มเซรั่มลงไปก่อนในแต่ละจุด หลังจากนั้นก็ค่อยๆ แตะๆอย่างเบามือ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ แตะๆแบบนี้ค่ะ ทิศทางก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มต้นจากด้านล่างแล้วค่อยไล่ขึ้นไปด้านบน เพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะทำให้หน้าของเราหย่อนคล้อย ดังนั้นการทาขึ้นถือเป็นเรื่องสำคัญในการใช้สกินแคร์เลยค่ะ สุดท้ายก็ลากแบบนี้เลยค่ะจากล่างขึ้นบน เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ โลชั่น ในขั้นตอนโลชั่นก็เหมือนกันค่ะ ให้ปั๊มออกมาประมาณสองปั๊ม ให้เน้นทาในส่วนที่คิดว่า โอ้ ตรงนี้ผิวฉันแห้งมากๆเลย ทาไปตรงส่วนนั้น แล้วอย่าลืมเกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ ก่อนหน้านี้เราใช้แอมพูทาลงไปอย่างดีแล้ว แต่ถ้ายังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยซึมเท่าไหร่เราก็แค่นวดเพื่อผลักสารบำรุงลงไปก็พอค่ะ แล้วทราบไหมคะวันถัดไปจะเกิดอะไรขึ้น เราจะได้รู้สึกเลยว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นค่ะ และเวลาทาโลชั่นนะคะ ให้ทาเหมือนเวลานวดก็พอค่ะ อันดับแรกคือทาโลชั่นลงบนใบหน้าก่อน ปกติแล้วส่วนของแก้มของเราจะแห้งค่ะ รอบๆริมฝีปากก็แห้งเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแตะๆและนวดโลชั่นลงไป ทุกคนอาจจะคิดว่าก่อนหน้านี้เราทาครีมลงไปเยอะมาก โลชั่นดูไม่ค่อยซึมลงไปเลย แต่ถ้าเรานวดวนๆไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะค่อยๆซึมลงไปแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราทาเสร็จเรียบร้อยแล้วไปนอน ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ผิวหน้าของคุณก็จะเปล่งปลั่งเหมือนคนที่ได้นอนเต็มอิ่มเลยก็ว่าได้ ทาลงไปเลยค่ะ และฉันขอแนะนำเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้ทำนิ้วเป็นรูปหูกระต่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากจากล่างขึ้นบนค่ะ โดยเฉพาะคนไหนที่มีคางสองชั้นหรือหย่อนคล้อยนะคะ แล้วส่วนกลางหูหลังหูถือว่าสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ ดังนั้นให้นวดขึ้นไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็นวดที่ใบหูเลยค่ะ แล้วก็นวดลงมาที่ไหปลาร้า เหมือนเดิมแบบนี้เลยล่ะค่ะ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการนวดเพื่อให้ระบบน้ำเหลืองไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ คือ eye cream ค่ะ เวลาที่เราทา eye cream ฉันแนะนำว่าอย่าเอาแค่มือแตะครีมแล้วทาลงไปตรงๆ นอกจากจะทำให้อากาศเข้าไปในกระปุกแล้วไม่พอค่ะ แบคทีเรียที่อยู่บนนิ้วมือก็มีเยอะเลยล่ะค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ที่มีฝาคอยป้องกันอากาศและเชื้อแบคทีเรียแล้ว แต่จะต้องสัมผัสกับอากาศมันจะทำให้ eye cream เกิดความเปลี่ยนแปลงค่ะ ฉันขอแนะนำให้ใช้ไม้พายหรือช้อนค่ะ ในการทา eye cream จะดีที่สุดค่ะ ลองดูนะคะ ใช้แค่นี้พอค่ะ ปกติผู้ชายส่วนใหญ่จะทาไปทั่วๆแบบมั่วๆค่ะ ส่วนผู้หญิงก็จะทาวนๆไปค่ะ แทนที่จะทำแบบนั้น ให้เราใช้นิ้วนางนะคะ เพราะว่านิ้วนางเป็นนิ้วที่เบาที่สุดค่ะ แล้วก็บริเวณดวงตาของเรารอบริมฝีปากและต้นคอก็เป็นส่วนที่อ่อนไหวที่สุดค่ะ เลยทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราต้องใช้นิ้วมือที่มีแรงน้อยๆ ทารอบดวงตาค่ะ ลองดูนะคะ แตะครีมเบาๆตรงนี้นะคะ แต่ก็อาจจะมีบางคนค่ะที่ทาตรงเปลือกตาเลย เราจะต้องค่อยๆตบครีมที่บริเวณใต้ตาให้ซึมลงไปก่อนค่ะ ฉันทาครีมลงไปเยอะเพราะว่าอยากจะให้ได้เห็นกันชัดๆนะคะ หลังจากนั้นก็วนๆแบบนี้ด้วยนิ้วนางนะคะ เห็นใช่ไหมคะว่าครีมค่อยๆซึมลงไปได้อย่างดีเลยละค่ะ ส่วนที่เหลือก็สามารถทาลงไปที่เปลือกตาได้เลยละค่ะ แล้วก็วนไปอีกครั้ง เริ่มจากด้านใน แล้วก็จบแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ Nutrition Cream Nutrition Cream เป็นครีมที่มีคุณสมบัติในการช่วยยกกระชับใบหน้าค่ะ สำหรับคนที่คิดว่าผิวหน้าบริเวณนี้ของเราแห้งมากๆเลย ก็ให้ทาในบริเวณนั้นไปก่อนเลยค่ะ ให้ทาในบริเวณที่มีริ้วรอยก่อนจะดีที่สุดค่ะ ให้ทาตรงริ้วรอยให้เต็มนะคะ ส่วนที่เหลือก็ให้ทาทั่วใบหน้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะทาเหมือนอยู่ที่ร้านนวดกันเลยล่ะค่ะ เวลาเรานวดนะคะ ให้กดลงไปเบาๆก่อน จินตนาการว่ามีไข่ไก่อยู่ในมือของเรานะคะ แล้วก็วนๆๆเป็นวงกลม นวดไปเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ฉันมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งค่ะ ให้ใช้ลิ้นเป็นตัวช่วยตรงนี้ค่ะ มาลองดูกันค่ะ ฉันจะตัก Nutrition Cream ด้วยไม้พายนะคะ ถ้าหากว่าใครคิดว่าส่วนนี้อยากจะนวดเยอะๆหน่อย ก็ให้ลงครีมเยอะๆได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากใช้เยอะ ก็ให้ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะกับหน้าเราค่ะ สำหรับฉันนะคะ เวลาที่แต้มครีมลงบนหน้าแบบนี้ ก็จะค่อยๆแต้มด้วยความระมัดระวังค่ะ จะทาบริเวณที่เป็นริ้วรอยก่อนเลยค่ะ โดยเฉพาะส่วนของลำคอก็ทาแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเกลี่ยครีมให้ทั่วไปจนถึงคอเลยค่ะ ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็เหมาะที่จะใช้วิธีนวดๆเหมือนกันค่ะ ตอนที่เรานวดนะคะ ก็กดลงไปเบาๆก่อนค่ะ แล้วก็คิดว่ามีไข่ไก่อยู่ในมือเรานะคะ เริ่มจากบริเวณต่อมน้ำเหลืองก่อนนะคะ ที่หลังหู แล้วค่อยๆไล่ลงไปแล้วก็นวดวนขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นวดบริเวณหัวไหล่แล้วก็ไหปลาร้าด้วยค่ะ ต่อไปที่บริเวณคางค่อยๆไล่ขึ้นไปตามขากรรไกรนะคะ กล้ามเนื้อส่วนนี้เกิดจากการพูดและการทานอาหารค่ะ ในส่วนนี้เราก็นวดวนๆเป็นวงกลมค่ะ นวดจากบริเวณที่มีริ้วรอย ไล่ไปจนถึงหูเลยค่ะ ทีนี้จะไล่ส่วนใต้ตาขึ้นไปค่ะ ไล่ส่วนของหัวคิ้ว นวดวนๆขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไล่ลงมาตรงนี้ ตามแนวต่อมน้ำเหลืองลงมาเลยละค่ะ แล้วที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้ ทำนิ้วเป็นรูปตัว วี ค่ะ แล้วกดไล่ขึ้นไปที่บริเวณหลังหูค่ะ ทำประมาณ สิบ ครั้งก็พอค่ะ แล้วหลังจากครบ สิบ ครั้งก็นวดที่ใบหูได้เลยค่ะ ให้ลองคิดว่าใบหูเป็นเหมือนเด็กน้อยที่กำลังจะเริ่มคลานก็ได้ค่ะ เพราะว่าใบหน้าของเราประกอบด้วยต่อมน้ำเหลืองอาจจะมีไหลเวียนได้ไม่ดี ดังนั้นการที่นวดใบหูจะช่วยได้มากเลยค่ะ ฉันแนะนำเลยล่ะค่ะ หลังจากที่นวดเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับไปนวดที่บริเวณลำคอ นวดตามแนวกล้ามเนื้อต่อค่ะ และไล่ลงไปที่บ่า ต่อด้วยส่วนของหัวไหล่และไหปลาร้า ปิดท้ายด้วยรักแร้ค่ะ เพียงเท่านี้ไม่ใช่แค่ช่วยให้ระบบหมุนเวียนดีขึ้นเพียงอย่างเดียว ยังช่วยให้ใบหน้าของเราเปล่งประกายได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ การดูแลนะคะ ยิ่งเราเริ่มต้นเร็ว ก็จะยิ่งชะลอความชราได้ค่ะ เวลาที่สำคัญ เวลารักตัวเราเอง การดูแลในทุกๆวันจะทำให้ผิวในอีกสิบปีข้างหน้า แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ เคล็ดลับในวันนี้ที่ฉันได้บอกไป ฉันหวังว่าจะทำให้ผิวหน้าของทุกคนเปล่งประกายและฟื้นฟูได้เป็นอย่างดี วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฉันผู้อำนวยการปาร์คฮเยจอง ขอบคุณค่ะ